กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงสิไปเมืองพระลานไชแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เตียงสิไปหาอาณาเอื้อยจันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอื้อยจันที่เราอยู่กับลูกแล้วก็ กับผัวอยู่กระท่อมน้อยๆแต่ก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เตียงก็ได้ให้สร้างเฮ็ดเรือนให้เราเรียบร้อยแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีผู้ใหญ่เนาะใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเห็นคลิปเก่าๆบ่เตียงพุ่นแหละเพิ่นก็เลยอันน่ะ สงสารแต่ว่าเพราะว่า หนึ่งในหั้นเราก็ได้เรือนแล้วแต่ว่ายังบ่มีข้าวน้ำซ้ำปลากินหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวซื้อน้ำในครบในกินเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปฝากไปต้อนเลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงมีโอกาสขึ้นไปทางเมืองพีนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิเอาคือเสื้อผ้ามือสองไปแจกหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยสิ ซื้อข้าวกับในอยู่ในกินเด็กๆน้อยๆไปฝากเลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเลาสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เรือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรือนเราก็อยู่ริมทางนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เลาอยู่เรือนหรือบ่เนาะแต่ว่าเห็นผู้ชายอยู่น่าจะเป็นลูกเลาบ่หรือว่า ไผพี่น้องเอ้ย เรือนเราก็เนาะนี่แหละก็ใหญ่กว่าเก่าแต่กี้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีอ้ายสบายดีเอ้ย พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อน่ะ <laughs> เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็หม้องเฮ็ดเรือนครัวเนาะ เพิ่นต้มหยังน้อควันกุ้มๆอยู่นี่ โอ้เพิ่นสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนครัวเพิ่น นึ่งข้าวไว้ นึ่งข้าวยังคือสวยแท้ ฮะ โอ้ บ่มีข้าวบ่ โอ้ ซื้อเทอละโลอะไรนะโอ้ ข้าวบ่ทันกินเนาะ เอาเป็นหยังคือนอนสะละแง่งอยู่บักละ ลุกมาพี่ไว้ กินบ่ขนมน่ะ <laughs> ใช่ล่ะน้อยบ่อยู่บ่มื้อนี้
บ่อยู่ในพลาน
โอ้เพิ่นไปหยังไปเข้าโรงเรียนบ่
มันอะ เขาให้วันหนึ่ง30
อ๋อไปรับจ้างเอาลูกเพิ่น โอ้
โรงเรียนเขาก็ให้ออกมันก็ให้หั้นแหล้วจากเขา
เขาอยู่แต่มัน
ไปรับจ้างเอาเด็กน้อยเนาะ
เออ
แล้วไปอยู่ไปนอนไปกินน้ำเพิ่นเลยบ่
แต่มันอยู่ใกล้อ้ายมันนะพี่น้อง
อยู่ใกล้อ้าย
แบบว่าเอื้อย
อยู่ใกล้เอื้อย ใกล้พี่นางใกล้อ้าย
ใกล้พี่นางมัน
โอ
อัน้
อ้ายก็เด้อ้ายมันบ่อยากให้ไปไสเขาว่าอ้ายมัน
ไป เขาโรงเรียนแล้วนอนอยู่พุ่นเลย
ให้เฮ็ดใกล้มันบ่อยากให้มันไปทางไกลนะ
บ่ ย้านมันไปทั่วทีปทั่วแดนหั้นแหละเนาะมันใหญ่มันสิเป็นสาวเลย
มันเป็นใหญ่มันใหญ่
แม่นๆๆๆ
เออ ไปเขาโรงเรียนเพิ่นนอนอยู่บ้านเพิ่นเฮือนหมู่
เขาแพงกันได้น้องเขาบ่ให้ไปเขาบอก
อ้ายแล้วบ่ให้ไปให้อยู่ใกล้ๆมันหั้น
มันไกลแล้วมันไม่ยิ่งเด้
มันผู้หญิง
แต่ขนาดมันไปโรงเรียนซื่อๆนี่ <laughs> มันไปผู้เดียวนี่มัน อ้ายมันยังโทรมาหา
ไปโรงเรียนไปยังอ้ายมันยังไปนำ ย่านเว้าสิซะย่านทั่วย่านเป็นไปมื้อหน้าย่านแนวเด็กน้อยทุกมื้อนี่เนาะ
แม่นๆๆๆ
ไปบ่ไปเฮาก็ แนว คนไปนำหมู่ นั่นแหละ
ระวังยากผู้หญิงเนาะ
เออผู้หญิงกันผู้ชายซะเขาก็บ่ว่าดอก
แม่นๆๆ
ใช่
พี่น้องอยู่นำกันจักคนซะ ในเรือน
สามสี่น้องเพิ่นมาอยู่เพิ่นเป็นร้อยอันนั้นก็สิ
สามสี่อันนี้ก็ เป็นรอย
โทรหาอันไอ้กับน้องอยู่
บวมไข้ขึ้น
โดยแล้วไปไสซะตอนนี้
นี่ แม่ก็เสียแล้วก็
แม่เสียบ่มีคนอยู่แล้วก็มาอยู่นำ
น้อง ผู้ชายนี่บ่โอ
โดยอยู่เฮือนน่ะอยู่ผู้เดียว
้ น้องเจ้าบ่
แม่น
แม่เฒ่าเสียแล้วมันบ่มีคนอยู่เด้
แม่เสียแล้วก็
ให้นาตะต้มบ่มีเฮ็ดก็มาอยู่นำเฮาแหละก็หากินนำเฮา
อยู่ผู้เดียวอยู่พุ่นก็ย่างไว้แต่ก็ร้องพุ่นแหละลบไปลบมาอยู่นี่แหละ
โดย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอื้อยมื้อนี้
ยัง
<laughs>
คะแนนข้าว
ทันได้นึ่งซ้ำบ่น่ะ
นึ่งแล้วแล้ว
นึ่งแล้ว
อ๋อ เป็นจั่งใดนะคือว่านึ่งสวยๆเมื่อกี้นี่
ช่วยแล้วหาก็ไปขายก็ซื้อเด้ซื้อข้าว
ปอ
ซื้อข้าวดำโล2โลนี่นะเมื่อกี้
เอาหยังไปขายน่ะ
ที่สอบที่นี่น่ะ
โอ้เอาขี้ซื้อข้าว2โลมา
แข็ง
โดย
พี่น้องเอ้ย เบิดแล้วหาบ่ทันเนาะ
แต่อยากซื้อยาให้นะบ่าวนี่ก็ยังบ่มีเงินซื้อยากินให้เรานะ
<laughs>
จะไปยาอยู่โรงเรียนยาซุ่มยานั่นนะเป็นเฒ่าว่าไม่เฒ่าเคยซื้อ
ยา
ให้มันกินนะมันเป็นรอยมันเป็นบวม
ดีลอย เป็นรอย
เป็นรอย
มีแต่เป็นรอย
ขาดสารอาหารบ่จังก็บ่มีข้าวกินอาศัยว่ามาย่างมากินเฮามื้อใดดุมันก็มามื้อใดบ่ดุเด้มันไกลเนาะ เฮาแหละให้อยู่นี่เฮาว่าอยู่นี่แหละเบิ่งก่อนดีก่อนจึงไป
วางเพิ่นยังบ่ทันได้เสียหั่นเพิ่นซื้อยามาแต่ดงเห็นยาสุดหั่น เขาจัดให้อันนี้ก็โทรถาม
ใครแน่น้องสาวมันก็
น้องแหน่แล้วก็
ถ้าดำเงินดำแสนดำเพียงแหน่ซื้อให้มันก็
หลานแหน่ยังให้ ไปซื้อยา
น้องมันก็ไปเฮ็ดเวียก อยู่
ค่ารถพัด
มันก็เลยมันก็ไปหาเงินยากมันว่า
โดย
ไปขุดมันบ่
ค่ารถ
<laughs>
ไป
แม่ยิ่งซะเนาะมันไปได้ซะสมควรแล้วเนาะ
ดงเห็น บ่มีรถไปก็สิได้จ้างรถไป
อ้ายเฮ็ดหยังซั้นเดี๋ยวนี้เนาะเวียกงาน
ฮะ โอ้ยไปหาแบบเก่าเลย
กี่ซี่บ่เผาถ่านนั่นแหละ
มา สิแม่แข้ง
ชี้เผาถ่านเก่า
พอทานกับฝนตก
โดยเฮ็ดฮอนท่านได้ออกบ่อยู่ทางนี้
มัน เฮ็ดเอาอยู่ว่าหนึ่งเฮ็ดป
หาก็เริ่มออก
โอ้เฮ็ดหยังเอ่ย
วก
เฮ็ดปัว
เฮ็ดปวกนี่โอ้คักแล้วซะเนาะ
บอกเขาเจ้ากลับยามนั้นเตือเอาสิไป แค่หวยหาเก่าใหม่ๆก็บ่มีไผฮู้ดอก
หาก็ออกใหม่ๆ คนยังบ่ทันได้ฮู้
หักเอาสีมือแล้วอยู่หน้า แคมเหล่านะ
แสดงว่าคนท่านได้ฮู้ได้นี่เนาะ พี่น้องอีก2-3มื้อนี่คิดว่าจะโอ้
อืม
เต็มเบิด
เออยันนั้นเดี๋ยวนี้เอาเบิดทั่วทีบแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ มุงสองมือนี่เว้ยแถวสายทางนี่เบิดดอก เห็ดปวกดอกใหญ่นะใหญ่แล้วเห็ดปวกงานใหญ่ตะบิดนี่
เฮ็ดปลูกน้ำแกง เฮ็ดไปเลาะเบิ่งเนาะ
เฮาก็ไปหาเฮ็ดหานั่นเพื่อ
โดย
เถื่อเห็นหางเพิ่งก็ไปเอาหางเพิ่ง <laughs> พอได้ขายขวดละ 50
อ้ายเอาหยังเนี่ยไปขายมื้อเช้าว่า
โอ้ยขายอันน้ำเพิ่งก็บ่ได้ 4-50 พันก็ยัง
น้ำผึ้ง
อยากเอาไปให้อันลูกเพิ่นออกแต่ไผเด้ลูกสาว
อ๋อ โดย
เด้ปั่นให้เพิ่นนะเอาไปเฮ็ดหากยาได้น้ำเพิ่งสดเด้
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้ค่อยเฮ็ดหยังเอาไว้ขายดอกก็ได้
เพื่อ ยันว่าอยาก บ้องเราใส่นั่นใส่นี่ มันบ่หลายดอกเครื่องแก้วอันเบียร์
<laughs>
เครื่องขวดการอยู่สวรรค์น่ะคือสิแพง
นะแล้วก็ สิไปให้อัน เอมมี่ผู้ออก
อันนี้ขวด
ไผเด้ บ่มีเงินจะบ่ได้ไปผูกแขนหลานอยู่สวรรค์บ่ได้ไปหยังมันให้อยู่ ค้างเงินไป400,000 สารแห่ขายเขา
โอ
เอาไปเอาได้ช่อง้กวดขายขวด
โดย
น้ำผึ้ง
ปั่นกันกับหมู่
พี่น้องเอ้ยน้ำผึ้
น้ำผึ้งสด
งสดๆเลยเนาะ
อันนี้ฝากไปให้ลูกสาวเด้ออยู่กำแต่ว่ามันผิดมันเป็นนี่ว่า ใส่หางมาหางยากินนะ
โดย
อยู่ไผก็บ่ได้แล้วเฮ็ดยาลูกก้อนหยังหั้นเด้
ไปกินยาเย็นเอาหั้นเนาะ
เออกินยาเย็นเอา
โดย ตอนนี้ก็ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมื้อนี้ก็เฮามาก็ พอดีมีผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละให้ซื้อข้าวมาให้กระสอบหนึ่งเนาะพอดีเลยน่ะเนาะข้าวก็บ่มี
โดย ขอบใจแล้ว
ขอบใจหลายๆบ่เตียงขอบใจ
ขอบใจนำผู้ใหญ่เพิ่นละลายแล้วเพิ่น
ใหญ่ใจบุญเพิ่น้
<laughs> โอ พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซะอ้ายมายกเอาแน่เนาะ
เบิ่งเพิ่นแยง
โดย
อยู่ในรถพู้น โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่น มาโยเอาข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย
แค่
รถก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยริมทางนี่แหละ
มันโชคมันแค้นไป
โดย
โอ้
แข้งบ่
เออ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่ะเดี๋ยวเด้ออัน โดย ให้ อ้ายเพิ่นโดยอันนี้บ่น้องชายเพิ่นโดยสบายดีอ้าย โดย โอเค อ่ะดึงเอาเลยอ่ะดึงเอากระสอบหนึ่งหั่นเด้อ ได้บ่หามสองคนก็ได้ มาอันนั้นเฮานี่เฮาหิ้วเอาก็ได้โดย
แขนบ่ดี
โอเคหามเอาก็ได้สองคนโอ้แบกกันเลยเอาจะถือเอาใครนี่
เด้อ
โดย ไป อ่ะบักละ เอาขนมนี่ เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร ขอบใจก่อนโอเค ไปพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นมาต้อนเอาเนาะ สีฮ้อนๆเอาๆพี่น้องเอ้ยจังสิเฮ็ดปวกสิออกอยู่ เอา อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามานั่งนำกันพี่ก็ได้ไอ้ โอเค นั่งลงนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ ดื้อบ่ซื้อมาให้กินเด้อบัดน่ะเด้อ อยากกินอยู่บ่ อ๋อโดยแหละพระชิเว้า
โอ้ย
โดย
โอ้ย
<laughs> ได้หยังกินมื้อนี้จะได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้น่ะ หือ
บ่ได้อิหยัง มั่ว
ถือได้เลยปองปลากินได้เด้ปองปลาให้กินได้เด้ได้กินหลายเติบ
ปลากับไข่หั่นแหละคั่วกินเด้อ
โอ้ย
แล้วบ่าวก็จักสิซื้อหยังมาฝาก
สำนี้แล้วโอ้ยสำนี้ก็ดีใจแล้ว
ใจเด้อ
ปองปลากับอันน่ะไข่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็ ว่าสิซื้อหมี่พร้อมแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อมาเพิ่นว่ามันบ่มีประโยชน์ปานใดหมี่เนาะ
โดย แม่นแล้วถึงแล้ว
เอาดอก
มีแต่ไข่นั่นแหละมีประโยชน์
ไข่กับ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องก็ได้แคลเซียม
มื้อนี้เครื่องสินค้าก็แพงซำเนาะ
เครื่องแพงกู
แพงป๊
แพงเลย
มื้อ
อ
เงินบาท 1,000
ซื้อน้อยๆ 500,000 600,000
เงิน 50,000ก็บ่ได้ค่า
1,000 400,000 420,000
แม่น
ซื้อ
โอ้
แม่น
เป็นนัวซื้อเพียงก็พอ
ย
แพงขนาดพี่น้องไอ้เครื่องเดี๋ยวนี้ก็
เข้าก็โล 6-7,000แล้ว7เอา
ข้าวก็กระสอบหนึ่งนี่ 300,000 ปลายพู้น
เลย
แพงเลย
ป๊อ
ปีนี้แหละสิได้ อันนี้จะมีไว้อันนี้แหละมีแต่ให้เพิ่นไปหาบัดนี้
ก็มีข้าว
โดย
ซื้อตื้ม
ก็แค่นี้อันของกินนะเฮายังกบยังกินก็ได้
มื้อละโล 2โลซื้อ
เป็นทุนไว้หั้นแหละเนาะ
เฮา เน้อแม่นแหละบ่เตียง
อันนั้นบ่จัก
ใครกลัวหมุนบ่ทันอยู่
อันนั้นบ่จักหาเงินจากซื้อข้าวคันของกินน่ะปัดจะเอาไว้กินตัวบ่ได้กินข้าวเลยบ่ได้ จะเป็นแบ่งไปก็
หาแนวกินแบบ ได้มาผัดเอาไปซื้อเขาเนาะ
ได้อยู่ดอกมันน่ะ
ซื้อข้าวมาเจ็บมันเป็นนั่นได้บัดนี้
มื้อละ20 30,000 น่ะก็พอได้อยู่ดอกไปหานั่นหานี่ขายเขา
โดยแบบเป็นนั่นเป็นนี่พร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บัด เป็นนัวเกลือเป็นนั่นเป็นนี่ได้เหรอคือนี่นะบ่าวเจอบ่มีเงิน
โดย
ก็โทรหาเขาก็มีครอบครัวแล้วน้องสาวก็เนาะเขาซอยเรือแสนสองแสนก็ดีใจเลยใครก็บ่มีแม่นล่ะวะ
โดย
ทุกมื้อนี้ว่าเพิ่นฝากให้50,000แสน
ข้าวเช้าก็ทันได้กินบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ป๋อพี่น้องก็บ่ายโมงเลยเนาะข้าวเช้าก็ทันได้กินอยู่
เอาเข้าปาก
บ่มีข้าวเพื่อจะไปหาตอนเช้ามาแล้วก็ไป
กินข้าวนี่ก็
ไปแลกอีก
เพื่อมื้ออื่นนี่
กินข้าว
อันนี้ใครแน่มันมีแล้วเด้บัดนี้
กินข้าว
ยังว่าหา
กินข้าวแล้วก็ไปหาเครื่องมาแลกมาขายอีกเนาะ
จะบอกว่าบ่ทันกินแล้ว
โดยเอ้าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกด
ก็สู้ซนชีวิต
ก็ซื้อไว้แล้วน้ำจนเบิดคักอะไรจังว่าตั้งตุก
น้ำกินหั่น
น้ำกิน
บ่มีเงินแล้วก็ <laughs> ก็รถมาแล้วก็ปบ
โดย
บ่มีเงินซื้อน้ำ
เอากับอันนั้นเงินที่เหลือซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละอันเอ้ยเลยเฮาสิเอามอบไว้ให้เจ้าเลย150,000 กีบเนาะไว้ซื้อยาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเจ้าหั่นแหละเป็นเงินของเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้ออยู่กรุงเทพพุ่นแหละฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแน่เอื้อย
สาธุ ผู้ใหญ่ใจดีขอ จะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยผู้ใดก็ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้
นมมือบักหลาน นมเออ
มีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน กันมีแล้วก็มียิ่งไปให้เบิ่งหลาย
เอาจังไดก็สาธุเนาะ
เลย
เอาซะจังใดก็เฮาอันน่ะบ่กวนเด้อบัดนี้สิขอตัวเดินทางไปต่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอบใจบ่เก่ง
เดี๋ยวสิขึ้นทางเมืองพีนพุ่นแหละ
เจ้าขอบใจนำหลาย
จังใดก็ โดยเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ๆโดย
ก็บ่ได้มีแนวกินพอดีบ่มื้อนี้
โดย
โอ้สิกินปองปลานี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยข้าวก็เบิด แล้วก็พอดีไปอันน่ะเอาน้ำผึ้งไปแลกไปขายเนาะแล้วก็ไปซื้อข้าวมาได้2 โลพี่น้องเอ้ย
ขายน้ำผึ้งก้อนหนึ่งก็80,000 นะ
โด ย
ปั่นกับหมูได้ไปกับหมูก็ละ40
อันเอามาได้ซำนี้อันห้างหนึ่งบ่หรือว่าหลายห้าง
หนึ่งหันได้แก้วป้ายนี่
แก้ว
เขาขอน้ำหมูเนี่ยไปเอากับหมูขายให้หันเอื้อยหมู
หันยาเด้
โดย
ซื้อ80ขวดหนึ่ง
80แต่ราคามันกว่าละแสนนะแต่เฮาบ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำได้เขาให้
เฮามีก็ให้เอ้า
โดย เอาซั่นเฮาขอตัวไปลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดย
ใจละลายเด้อ
โดยเอ้ยโดย
ซอยคืนนี่ดี
โดย
ขอบใจละลายแล้ว
เอาละบ่าวไปกันเด้อพวกหล่าเด้อ
บ๊าย
บ๊ายบายกันขอบใจ มักกินอยู่บ่นมนี่
เอารถใกล้แล้วก็มือได้อีกอ่ะไม่ได้รถบ่เตียงไปแล้ว รถสีขาวมามีแตรถบ่เตียง
โอ้มันก็บ่อึดแล้วรถสีขาวมากกว่ารถว่าเตียงโลดนะ อยู่ริมทางซ้ำเนาะ
เห็นบ่เตียงก็ได้บ่แว่ซ้ำนะ ต้องโตหาดื้อ
โดยอ่ะเราบ่าวไปก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อเอ้ยเด้ออ้ายเด้อโดยขอบใจหลายๆเด้อโดย <laughs>
ทางตลอดปลอดภัย
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางไปต่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิขึ้นทางเมืองพีนพู้นแหละเนาะเอา เสื้อผ้ามือสองอยู่ในท้ายรถน่ะไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง คนทุกข์ยากคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะมาเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ทางกรุงเทพมหานครพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุพี่น้องเอ้ย สำหรับครอบครัวเอื้อยจันเพิ่นก็พอมีเรือนมีซานอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังหาเช้ากินค่ำคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาขี้โสกขี้ซีเฮ็ดทงเฮ็ดทานแล้วก็ หาน้ำผึ้งแล้วก็หาเห็ดหาหอนมาขายซื้อข้าวกินมื้อนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงกลางเว็นแต่ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เราไปหาน้ำผึ้งมาได้แล้วก็เอาไปขายแล้วก็ซื้อข้าวมา2 โลหาก็นึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ฉันหากะนึ่งหากะสุกเนาะบ่เตียงมาหากะทันได้ปรุงหม้อซ้ำ พี่น้องเอ้ยถือว่าขัดสนอยู่ชีวิตครอบครัวเราก็ได้ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่เตียงโดยตลอดมาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้บริจาคมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ